สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเจาะจงไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่กำลังคุยกันอยู่ หรือว่าคนที่แบบแยกกันไปแล้ว แยกทางกันไปแล้ว แล้วกลับมาคุยกันแล้วยังไม่รู้ว่าความชัดเจนจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดนะคะ สามารถหาคำตอบได้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ คำทำนายในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะจะเป็นคำทำนายโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถสแกน QR ตรงนี้ได้เลย หรือคุณจะคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กวางด้วยนะคะ ใครชอบใครถูกใจก็กดไลค์กันมาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะชาวธาตุไฟเป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์ความรักเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ชัดเจนกันเนาะ มีไพ่7เหรียญค่ะแล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย Justice ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาว ราศีตุลนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะธาตุดินมีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ กวางคิดว่าคุณกำลังคุยอยู่คนที่ค่อนข้างเงียบนะคะเงียบมากๆนะคะ เขาไม่ได้มีแสดงท่าทีท่าทางของการที่จะพัฒนาต่อไปได้เหมือนคุยกับคุณไปเรื่อยๆอะค่ะ โอเค happy ในการที่มีคุณอยู่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณสถานะอะไรนะคะนะหรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละนะคะที่ยังคงรอคอยอยู่ค่ะยังคงมองว่าเขาคนนี้มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะคะ มีความโลเลอยู่ในใจค่ะนะมี justice เกิดขึ้นนะคะ justice ก็คือความยุติธรรมใช่ไหมแล้วมันความยุติธรรมเนี่ยมันมีสัญลักษณ์คือตาชั่งใช่ไหมคะตาชั่งมันแบบอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยก็เหมือนคุณกำลังชั่งใจอยู่ ชั่งใจว่าเฮ้ย จะไปต่อดีไหมจะเลือกคนนี้ดีไหมพยายามหาข้อดีข้อเสียของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะมีความโลเลจริงๆแล้วหรือว่าอีกในกรณีหนึ่งเนี่ยคนที่คุณดีลอยู่อะถ้าเป็นชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้นะชาวราศีตุลเนี่ย แต่ว่าถามว่าพอได้รักใครแล้วอะได้เลือกใครแล้วเขาก็คือเลือกเลยนะคะชาวราศีตุล อ่ะมาดูต่อนะคะว่าความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีไพ่5ไม้ค่ะไพ่เดอะมูนนะคะ พอเขานิ่งมากๆเนี่ย พอเขานิ่งมากๆไม่แสดงท่าทีเนี่ยบางคนคุยมานานละ แล้วมันก็ไม่ได้คำตอบสักทีว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นยังไงนะคะคุณก็รู้สึกแบบ ก็ ถามสิเหมือนถามเลยพอถามแล้วก็หงุดหงิดไง ไม่ได้คำตอบเพราะเขาอาจจะไม่ได้นิ่งอ่ะนิ่งคือการตอบกลับของเขาอะนะคะไม่ให้คำตอบเขาคุณ ออไปยังไงคุณพูดไปยังไงเขาก็ออไปเรื่อยๆนะคะแล้วแต่คุณจะคิดแบบนี้ค่ะ ไพ่ห้าไม้คือเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วนะคะเกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้นใครที่จิตตกเอ่ยตัวคุณเองค่ะ ตัวคุณเองที่จิตตกนะคะตัวคุณเองที่มีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วยังไงเอ่ย แบกอยู่บนบ่าค่ะ10ไม้ ความเหนื่อยหน่ายใจความหนักใจนะคะมันสลัดไม่หลุดสักที เหมือนเวลาคุณไปทำงานไปทำอะไรก็แล้วแต่ ความรู้สึกเหล่านี้ มันยังคงค้างคาใจอยู่ว่าทำไมเขาไม่ตอบรับสักทีมันเป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันกังวลไปหมดเลยนะคะ อ่ะมาต่อกันว่าขอดูอีก3ใบละกันนะคะก็ต่อก่อนที่จะไปคำถามอื่นเนาะ3ใบว่าสถานการณ์ความรักตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ Hermit ค่ะ แล้วก็ สี่ถ้วยค่ะ กวางมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่บางอย่างมันอาจจะยังไม่ถูกใจคุณก็ได้หรือว่าตัวเขาคนนั้นมีบางอย่างที่เขายังไม่ถูกใจในตัวเรา จำได้ไหมว่ากวางบอกไป3ใบแรกเนี่ยว่าอาจจะ มีการชั่งใจเกิดขึ้นเนาะมีการที่รอคอยดูข้อดีข้อเสียแต่บางคนมันนานแล้วอะ บางคนคิดในใจมันนานแล้วเนาะ3เดือน4เดือนละ7เดือน8เดือนเข้าไปละเฮ้ยทำไมมันยังชั่งใจอยู่นะคะ เนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่เขายังไม่ค่อยถูกใจหรือเราอาจจะยังไม่ถูกจริตกับตัวเขาอะนะคะแล้วก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครอ่ะบอกเลยนะคะไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดอะค่ะ นะเป็นคนโสด สันโดษ รักพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเหลือเกินรักความโสดของตัวเองเหลือเกินนะคะนะจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆอ่ะความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาไวมากๆนะ มันเข้ามาแบบฟึบเข้ามาไวมากๆอยู่ๆก็คือเข้ามาเลยนะคะ นะมันทำการที่มันเข้ามาเร็วมันก็ทำให้คุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับความรักครั้งนี้ก็ได้ค่ะเนอะนะ ดังนั้นมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ มาต่อกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไงกวางขอถามไพ่แล้วกันนะคะถามแทนทุกๆท่านเนาะว่า เขาอะทำไมถึงไม่ชัดเจนสักทีนะคะทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนสักทีนะคะ มาดูกัน มีไพ่8ดาบค่ะ แล้วก็ The Fool ค่ะ Tower ค่ะ เขาไม่ชอบการบีบบังคับ ชอบการอยู่คนเดียว ชอบคำว่าอิสระ ชอบคำว่า freedom มากๆนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด มันเป็นที่ตัวเขาเองค่ะ อันนี้มันสามารถสลับกันได้เนอะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีฟีลที่แบบรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ ตัวเขาคนนี้เขายังคงรู้สึกไม่ต้องการผูกมัด ไม่ต้องการอะไรก็ได้ที่มาแบบบังคับเขา หรือว่าจะต้องทำอะไรเป็นรูทีน แบบ ต้องคอยรายงานคุณ หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เขาอยากทำอะไรที่มันมีอิสระเต็มที่ ทำตอนไหนก็ได้ บอกตอนไหนก็ได้นะคะ นอนตอนไหนก็ได้ กินข้าวตอนไหนก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็ เหมือนยิ่งพูดอ่ะ ยิ่งทะเลาะนะ ถ้าคุณยิ่งพูด ยิ่งมีความชัดเจนเนี่ยตัวเขาไปนะคะ เขาจะยิ่งรู้สึกเหมือนแบบ จุดไฟให้เขาอะ จุดไฟให้เขาปะทุ เอาด้านเสียเขาออกมานะคะ อะไรที่ดีก็รับเอาไว้แล้วกัน อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> บางคนเนี่ยฟังไปแล้วอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเนาะ แต่ว่าที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือแนวทางนะคะ แนวทางให้เราได้ ไตร่ตรองดูว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันอยู่จุดไหนแล้วนะคะ มาต่อค่ะ กวางขอย้ำอีกทีนะคะว่าทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนนะคะ มีเหตุผลอะไรนอกจากนี้หรือเปล่านะคะ นอกจากเขารักอิสระนะ มาต่อค่ะ การที่เขายังคงโสดสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนอะ กวางมองว่าเขายังคงรอคอยใครสักคนนะคะ หรือ มันมีคนบางคนคนเก่าๆของเขากลับเข้ามาในชีวิตอะค่ะ คนเก่าๆกลับมาพยายามสานสัมพันธ์ เนอะพยายามสานสัมพันธ์กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ แบบจุดประกายไฟอะนะคะ ต่อถ่านไฟเก่าอะค่ะ ให้กลับมาติดอีกครั้ง เนี่ยแหละค่ะ มันก็คือน่าเบื่อหน่ายเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเคยปลงไปแล้วอะนะคะ แล้วก็กลับมา กวางขออีก3ใบแล้วกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ทำไมถึงไม่ชัดเจนนะคะ มีอัศวินถือถ้วยค่ะ แฮงแมนค่ะ 3เหรียญค่ะ ค่อนข้างย้ำกับ เมื่อกี้นะคะว่าตัวเขายังมีความครึ่งครึ่งกลางๆอยู่เนี่ย อาจจะครึ่งครึ่งกลางๆที่มี คนใดคนหนึ่งของเขากลับมา พยายามเคลียร์เรื่องราวเก่าๆนะคะ แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ ความหมายของไพ่สามใบนี้อีกในหนึ่งก็คือตัวเขาอะยังเป็นคนที่ อยากที่จะแจกความรักไปเรื่อยๆค่ะ มีความรักให้คนอื่นเหลือล้นมากๆนะคะก็แจกไปเรื่อยๆแล้วก็ยังคงชั่งใจคิดว่า อยากจะมีความสัมพันธ์ดีหรือว่าจะอิสระดีนะคะเนี่ยคือสิ่งที่เขายังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวเราไปคำถามต่อไปดีกว่า มาต่อนะคะกวางขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยเนอะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะไปทิศทางไหนนะคะเขาจะจริงจังไหมเขาจะชัดเจนไหมนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะแล้วก็7ดาบตามด้วยราชาถือถ้วยค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขายังคง มีความ ก้ำกึ่งอะค่ะ ก้ำกึ่งจริงจังก้ำกึ่งไม่จริงจังเขายังคงคอยดูอยู่ ชั่งอยู่ข้อเสียคืออะไรข้อดีคืออะไรนะอาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้นะคะยังคงดูอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันให้อะไรกับคุณบ้างนะคะ มาต่อค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่2ไม้ค่ะเห็นไหม2เลข2มาอีกแล้วพอเลข2มาเนี่ยมันทำให้เกิดการชั่งใจเกิดขึ้นเลือกทาง1ดีหรือเลือกทาง2ดีนะคะ ต่อด้วย1เหรียญไม่ใช่ว่าไม่อยากจริงจังนะอยากจริงจังนะอยากจะมีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่เดทค่ะ แต่บางคนนั้นอยู่ห่างไกลค่ะ บางท่านเจอความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันมาก เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม พอมันมีอะไรที่มันต่างเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดการคิดเยอะไง คิดเยอะคิดมาก อยากจะจริงจังแต่ก็ยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมมีเรื่องที่จะต้องคิดอยู่อีกเยอะ นะเขาถึงยังไม่ได้มีความชัดเจนให้กับคุณนะคะ มาต่อกันค่ะว่า ความสัมพันธ์นี้กวางอยากถามไพ่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนได้ไหมนะคะมีโอกาสมีความเป็นไปได้ไหมนะคะในเร็วๆนี้นะต้องจำกัดเวลาด้วยนะคะเพราะไพ่ดูต้องจำกัดเวลานะคะ เร็วๆนี้มีโอกาสชัดเจนไหมเอ่ย8ไม้เด็กถือถ้วยแล้วก็ตามด้วย Temperance ถามว่ามีโอกาสชัดเจนไหมกวางมองว่ามีโอกาสชัดเจนนะคะเขาจะพยายามปรับตัว ดีมากนะมีไพ่ Temperance ขึ้นมาพอดีคนที่คุณคุยอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะ มันดีมากๆทำไมรู้ไหมเพราะว่าไพ่ Temperance หมายถึงสมดุลอะ balance ค่ะเขาจะ พยายาม balance ในสิ่งที่คุณอยากได้แล้วสิ่งที่เขาอยากได้ นะพยายามให้ในสิ่งที่คุณต้องการก็คือเรื่องของสถานะนะคะ อยากจะให้ความรักกลับมาฟื้นฟูกลับมาแบบกระชุ่มกระชวยถ้าใครอยู่ต่างประเทศเนาะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันนะคะไพ่2ใบบอกมีโอกาสนะคะที่จะได้ มาเจอกันสักทีไม่ได้เจอหน้ากันมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ นี่แหละคือแนวโน้มนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องของความรู้สึกกันดีกว่าค่ะมาล้วงลึกว่าความรู้สึกเขาอะ ที่มีให้เราเนี่ย เป็นยังไงนะคะอ่ะมาต่อเลยค่ะ ขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่1ดาบนะคะ2ถ้วยค่ะ ชอบ นะคะรักค่ะรู้สึกดี The World ค่ะ บอกแล้วค่ะว่าชาว ธาตุไฟเนี่ย คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเนอะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาหรือว่าเขาอาจจะเป็นโลกทั้งใบของคุณ นะคะยังคงอินอยู่กับเขาอยู่ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่นะคะไม่ว่าชีวิตจะเริ่มต้นอะไรก็ยังคงนึกถึงเขาเสมอค่ะ ดูต่อค่ะว่าความรู้สึกนะคะเขารู้สึกยังไงบ้างเนาะเขารู้สึกยังไงบ้าง10เหรียญค่ะนะคะ5เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย5ถ้วยค่ะ เขาก็ยังรู้สึกอบอุ่นที่อยู่กับคุณนะคะ รู้สึกมั่นคงที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนาะแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่เขาอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะทำให้เขากลัวกับการที่ จะมาสร้างครอบครัวจะมีคอมมิชเมนต์นะคะบางคนกลัวเนาะหรือบางคนเนี่ยกลัวที่ว่า รักใครแล้วอ่ะกลัวว่ารักมากเกินไป นะรักมากเกินไปพอรักมากเกินไปก็กลัวรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเป็นความรักที่เราจะต้องวิ่งตามเขา อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาดูค่ะขอดูความรู้สึกอีกนิดนึงนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะ มีอัศวินถือไม้ค่ะแล้วก็Page of Wands ค่ะเด็กถือไม้แล้วตามด้วยสี่ดาบค่ะ การที่คุณหายไปเนี่ยข้อนี้ไพ่อันเนี้ย สามารถตอบคำถาม ได้ว่าถ้าคุณถามนะถ้าคุณถามกวางว่าถ้าหายไปล่ะเขาจะรู้สึกแบบไหน ไม่ดีค่ะเขาก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ บางคนอาจจะรู้สึกตึงๆมีความเจ็บปวดอยู่นะคะมีความคิดถึง การที่มีคุณอยู่มันคือ passion ในชีวิตเขา ไพ่ไม้อะส่วนใหญ่เป็นไพ่ของ sexuality นะคะนะดังนั้นน่ะมันมีความดึงดูดอยู่แล้วล่ะ คิดถึงคุณดึงดูด อยากให้คุณอยู่ข้างๆ อยากให้คุณมาหาอะไรประมาณนี้ค่ะ เขายังคงมี passion เกี่ยวกับตัวคุณอยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะแยกจากกัน ยังอยากให้รู้สึกว่าอยากให้อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆอ่ะจบไปแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ส่วนใครที่ชอบนะคะ คลิปนี้อยากติดตามก็กด subscribe ได้เลย หรือว่าอยากจะดูส่วนตัวกวางก็สแกน QR คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ วันนี้กวางขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย